Is it okay if I'm to say
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยนั่นเองนะครับ TANDIKATER นั่นเองนะก็ในวันนี้นะครับก็เป็นคลิปสอนการโหลดเกม Battlefield Mobile ที่กำลังเปิดให้ทดลองกันนั่นเองนะครับแต่ว่าหลายเครื่องหรือว่าหลายคนน่าจะ ไม่รับรองกันนะครับก็คือการสอนโหลดที่จะทำให้มือถือที่ไม่รับรองสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าเราเนี่ยจะ โหลดมายังไงแล้วก็เราเนี่ยจะได้เล่นยังไงก็อยากให้เพื่อนๆได้เล่นกันเนาะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็มีอะไรต่างๆให้เราเล่นนะครับเนาะโอเคนะครับไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย โอเคนะครับเราก็มาอยู่ในหน้ามือถือกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับในหน้ามือถือนะครับทุกคนน่าจะเห็นตัวเกม Battlefield แล้วก็ เห็น การถอนติดตั้งแล้วก็การเล่นนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมไม่ได้โหลดจาก Play Store นะครับก็คือผมโหลดจากตัวของ Store ต่างประเทศนั่นเองมันเลยขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองถอนติดตั้งแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆหรือว่าน้องๆเนี่ยไปลงใหม่แล้วกันนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอนติดตั้งเลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราถอนติดตั้งเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็จะเห็นคำว่าอุปกรณ์ของคุณไม่รับรองการใช้งานรุ่นนี้นะครับก็คือหลายคนน่าจะเจอแบบนี้แต่ว่าคือมันก็อาจจะเล่นได้อยู่นะครับก็คืออาจจะต้องรอแบบว่าเวอร์ชั่นเต็มหรือว่าเวอร์ชั่นที่ต้อง เป็นแบบ ตัวของตัวเต็มเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆและน้องๆไปโหลดในตัวของ store ต่างประเทศกันนะครับก็อันดับแรกนะครับเราต้องมีตัวของ TapTap กันก่อนเนาะก็คือเราต้องมีตัวของ TapTap กันก่อนนะฮะคือตัวนี้เราสามารถไปโหลดได้ในเน็ตเลยนะครับก็คือพิมพ์ไปใน Google แล้วก็โหลดตัวของ TapTap หรือว่า Play Store จีนนั่นเองนะครับ เนี่ยเราต้องมีตัวนี้ก่อนเนาะแล้วก็เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ รอมันโหลดสักครู่นะครับเครื่องผมอาจจะช้าหน่อยนะครับเครื่องผมเป็นหัวเว่ย Y9 2019 นั่นเองนะครับก็เมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตา store ของ TapTap นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวของที่เป็นตัวของลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Battlefield ที่ลงทะเบียนอยู่แล้วเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชั่นของตัวลงทะเบียนรอเกมเต็มนั่นเองนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลงทะเบียนตัวเกมเต็มแต่ว่าเราจะพาเพื่อนๆหรือว่าน้องๆเนี่ยไปดูตัวเกมที่เป็นเวอร์ชันทดลองหรือว่าที่เปิดให้ทดลองในตอนนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็พิมพ์เป็น Battlefield Mobile เลยนะฮะ ก็อันนี้ผมได้พิมพ์ไว้แล้วเนาะ มันก็จะมีตัวของ Long Serve Southeast Asia นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ 6.1 นะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ลองโหลดได้เลยเนาะ ก็รอมันโหลดสักครู่ ตัวนี้นะครับมันจะเชื่อมตัวของ Play Store ด้วยนะครับ ก็คือตัวของที่ทุกคนที่สามารถเข้าไปร่วมทดสอบกันได้นะ <coughs> เนาะก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Alpha Test นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จมันก็จะเด้งไม่ให้เราติดตั้งในหน้าจอเลยนะครับ มันจะไม่ได้ติดตั้งเหมือน Play Store เนาะ คือมันจะติดตั้งข้างนอกนั่นเองนะครับ แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่นะครับ ถ้ามือถือใครไม่รองรับจริงๆนะครับ มันจะติดตั้งไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะไม่สามารถติดตั้งในหน้าจอติดตั้งได้เลยนะครับ อันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเกมดูเลยนะครับ โอเค นะครับ อ่ะ นั่นไงนะครับ สามารถเล่นได้นะครับ สามารถเล่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่มือถือไม่รับรองหรือเล่นเกมนี้นะครับ สามารถเล่นได้อันนี้คือเราก็โหลดข้อมูลไป ข้อมูลก็ประมาณ 400 กว่า MB นะครับ ก็รอมาโหลดเดี๋ยวผมลองเข้าไป test ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าเนาะโอเค confirm ไป อันนี้ก็คือเราก็เลือก ปีวันปีเราก็ตั้งแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ
She my do or die, my bona fide.
โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูเลยนะครับ มันก็จะมีการใส่รหัสตามปกติ อันนี้ถือว่าเข้าได้แล้วก็เล่นได้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตไกด์ไปเลยนะครับ ก็คือไม่มีรหัส คือเอาเป็น IP เครื่องไปเลย เนี่ย มันก็จะมีตัวละครของเราใช่ไหม คือแบบค่อนข้างจะดีมากนะครับ สามารถดูตั้งค่าอะไรต่างๆได้ อันนี้คือ setting ในระบบเครื่องเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกัน เนี่ยมันก็ setting ให้เราเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ส่วนภาพที่เราจะได้ในการเล่นมันก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของเราด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไป เล่นให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบมีมือถือที่สเปคสูง แต่ว่ามันยังไม่รับรองเนี่ยก็ น่าจะสามารถเอาไปลองโหลดที่ store นอกได้นั่นเองนะครับเนาะดูในเกมให้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถได้ แล้วก็ไม่ได้ lag นะครับ ก็คือไม่ได้ lag เลยคือแบบยังลื่นไหลลื่นมากๆในตัวเกมนะครับ ขนาดแบบว่ามือถือที่ไม่รับรองนะครับ โอเคนะครับ เรารอประมาณ 6 วิ เดี๋ยวจะได้ดูใน อีก 2 นาทีนะครับ โอเคเนี่ยก็คือเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ <laughs> ดูดีบ้าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลงไปให้ดูเลยกัน เนี่ย นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับสเปคโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับ การ render ภาพหรือว่ากราฟิกอะไรต่างๆนะครับ สามารถยิงได้ปกติเลยนะครับ ยิงได้ปกติเล่นได้ปกตินะครับสำหรับใครที่อยากไปทดสอบนะครับ ส่วนภาพเนี่ยก็คือมันอาจจะมีปัญหาตรงที่ภาพที่เขาเนี่ยปรับให้เราอาจจะเป็น low เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถปรับ การ render ภาพได้ตามใจชอบ คือผมปรับสุดแล้วมันก็ยังเป็นภาพเดิมนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคของเราเลยนะฮะ ผมปรับสุดมันก็ยังเป็น low กราฟิกอยู่เหมือนเดิมเนาะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนโหลดสำหรับมือถือที่ไม่รับรองประมาณนี้นะสำหรับ การสอนเนาะ